ก็เป็นติ่งของ BLACKPINK แล้วก็เป็นแฟนคลับของ BNK ไร้สาระเสียเวลาเอาเงินไปเสียให้เขาทำไมเข้าไม่ถึงเขาหรอกเขาจะจริงจังอะไรกับเรา มันเป็นความสุขอ่ะ พี่อยากมีความสุขแล้วพี่ก็เห็นบรรยากาศรอบๆในนั้นทุกคนมีความสุขหมดเลย แรกๆใครอะจำไม่ได้เลยสักคนคนแรกเลยที่จำได้เลยคือเชอปราง คนที่สองเลยน้องออนอุ๋งอุ๋ง แล้วก็เจนนิสแล้วเสร็จก็มีน้องมิวสิก แล้วก็มีน้องโมบายนี่คือ5คนแรกที่แม่จำชื่อได้แล้วจำได้ว่าลูกชายก็พาไปจับมือ ทุกอย่างเลยเหรอคะเกิน1,000 ชิ้นค่ะอันแรกเลยที่ได้มานานเหมือนกันค่ะได้มาจากร้านมือถือ
ได้มาได้ยังไงคะ
พอเราซื้อมือถือเสร็จปุ๊บเราก็บอกเลยว่าช่วยหยิบให้พี่ด้วย ครั้งแรกไปดู Girls Don't Cry แล้วก็เขาแถมให้ค่ะก็จับมาใส่กรอบจะได้เห็นน้องชัดๆค่ะ หลังจากเลือกตั้งแล้วเนี่ยทาง Official ก็จะทำหนังสือขึ้นมาเป็นรวมรูปภาพประวัติอะไรของน้องอะไรเงี้ยเป็นเหมือน photobook ใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นรูปหนึ่งที่พี่ประทับใจมากเนาะมันแสดงพลังอะไรบางอย่างมันเหมือนเก็บความรู้สึกเก็บพลังเก็บอะไรทุกอย่าง เอาทั้งรูปทั้งอะไรหมดเลยเหรอ50ได้มั้งคะคอนเสิร์ตของเขาที่โซลอะค่ะมันออกมาแรกๆเลยสัก 2-3 ปีได้แล้วค่ะแล้วก็หมดไปนานมากแล้ว อันนี้เป็นล่าสุดเลยออกมาเมื่อตอนปีใหม่ปีนี้เองมีปฏิทินมีกระดาษโน้ตมีรูปสุ่มมีโปสเตอร์มีภาพรวมเล่มซึ่งในทุกอัลบั้มมีหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น BLACKPINK หรือ BNK เนี่ยน้องเริ่มต้นมาจากศูนย์หมดเลยเต้นไม่ได้ร้องไม่ได้แต่มีความฝัน มันได้รับการฝึกฝนมาเนอะ จนมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยแม่คิดว่าเขาเป็นต้นแบบให้กับเด็กได้อีกหลายร้อยคน แม่กับลูกชายเนี่ยไปงานจับมือเด็กพวกนี้พยายามทำตัวให้น่ารักไงแต่งตัวสวยๆทำตัวดีๆเพื่อจะไปจับมือ member ที่น้องเขาชอบเขาบอกว่าเขาจะไปบอกว่าผมเป็นคนดีแล้วนะครับผมเลิกบุหรี่แล้วนะครับหนูจะตั้งใจเรียนหนังสือให้เก่งจะเป็นไอดอลจะเป็นเด็กดีจะเป็นคนดีของสังคมนี่คือสิ่งที่แม่ได้รับคำตอบจากเด็ก7 ขวบณวันนั้นค่ะ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แม่เตรียมจะทำธุรกิจอันหนึ่งเรารู้สึกมันหมดพลัง วันนั้นเนี่ยไปงานจับมือน้องเชอปรางก็บอกว่าพี่รู้สึกไม่ค่อยมีแรงเลยมันเหมือน power เราหมดน้องเขาก็บอก รักพี่นะคะ พอกลับมาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยอีก2 วันอ่ะพี่ลุยงานนั้นจนได้อ่ะแล้วพี่ก็ไป DM บอกน้องเขาว่า แม่ทำสำเร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่มองว่าสุขใครสุขมัน สุขของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยบางคนอาจจะชอบฟังเพลงไทยโบราณฟังอะไรอย่างนี้ซึ่งถามว่าผิดไหมไม่ผิดทุกอย่างมันถูกผลิตขึ้นมาถูกประดิษฐ์ขึ้นมาถูกคัดสรรมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ได้ลองสัมผัสมันดูถ้าอันไหนสิเราเข้าไปแล้วอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็แค่เราถอยหลังออกมาแล้วเราก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆไง พี่มองเรื่องความทรงจำของพี่สมมุติว่าถ้าพี่แก่ตัวไปมากๆอายุ70-80เนี่ยแล้วพี่จะเดินไปมุมที่พี่เก็บของพวกเนี้ยพี่จะยิ้มกับตัวเองไงแล้วบอกเฮ้ยฉันเคยเต็มที่กับตรงนี้ว่ะ พี่ชอบเก็บความทรงจำ